ยังเป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องนะครับสำหรับเวทีนางงามระหว่างมิ้นท์พุทธิดาสมัยนิยม MUT บึงกาฬ สองพันยี่สิบสาม กับทาง CD ของบึงกาฬที่ทั้งคู่มีประเด็นกันในเรื่องของข้อตกลงระหว่างกัน จนทางด้านของมิ้นท์พุทธิดาต้องยกเลิกการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไป ซึ่งวันที่ต้องมารายงานตัว เธอนั้นก็ไม่มาเข้ากอง จนต่อมามิ้นท์พุทธิดาสมัยนิยมออกมาไลฟ์สดชี้แจงโดยบอกว่าสาเหตุที่เธอนั้นต้องยกเลิกการประกวดออกไป เพราะหลายอย่างที่เคยตกลงกันไว้ไม่เป็นแบบที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรก อย่างวีเนียร์คือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดแต่ก็ไม่ได้
นี้ค่อยว่ากันก็ได้
อ่ะ อ่ะสาระสำคัญเลยนะ ที่หนูถอนตัวสรุปเลยนะ
ไม่รู้เรื่อง
คือหนูไม่ได้แปะวีเนียร์ตามที่เราสัญญากันไว้ และหนูจริงจังกับวีเนียร์กับฟันมากๆ ไม่ต้องคิดว่าหนูมาหลอกหรือว่าอะไรนะคะ หนูจะแปะวันนี้พรุ่งนี้หนูแปะได้แต่หนูจะแปะทำไมอะที่หนูจะแปะเพราะหนูต้องการลงประกวด
จะแปะเพราะอะไรทำงาน
และคุณพูดแล้วว่าคุณจะทำให้หนู แล้วมันไม่เป็นอย่างที่พูด หนูก็ต้องทำอย่างที่หนูพูดให้รู้ว่าหนูพูดแล้วหนูทำไม่ใช่หนูรับปากไปอย่างนั้น
แล้วก็เรื่องชุดด้วย
เพื่อผัดวันประกันพรุ่งคนอื่น หล่อเลี้ยงความรู้สึกคนอื่น ให้ความหวังคนอื่นมันไม่ใช่ หนูไม่มีนิสัยนี้พี่ หนูเป็นคนจริง ถ้าหนูบอกทำหนูทำหนูตั้งใจหนูตั้งใจ ถ้าหนูตั้งใจแล้วทุกอย่างออกมา มันมันไม่ต้องดีที่สุด แต่ทุกอย่างควรเป็นบริบทที่เราควรจะไปสู้กับเขาด้วยความมั่นใจ แต่ในเมื่อมันไม่ได้มา หนูก็ต้องทำตามในสิ่งที่หนูพูด
แต่มันก็เป็นสิ่งที่
เพราะว่า
เป็นสิ่งที่ตกลงกันไว้
มันเป็นสิ่งที่เราตกลงกันไว้ ตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มก่อนจะถ่ายรูปก่อนที่จะประกาศหนูอีกอ่ะ มันเป็นเรื่องแรก ๆ ที่เราคุยกันเลย ถ้า
ซึ่งบุ๊กก็รับรู้
พี่เห็น ทุกคนตรงนี้รับรู้หมดบุ๊กรับรู้ค่ะ ตรงตรงนั้นก็รับรู้หนูก็รู้สึกว่า ถ้าพี่ เห็นว่ามันสำคัญจริง ๆ พี่จะรู้ว่าน้องควรต้องแปะฟัน เพราะน้องยืนบนเวที น้องสู้คนอื่นไม่ได้ เพราะคนอื่นเขาฟันสวยมากหนูไม่ได้จริงๆแล้วก็เรื่องชุดหนูไม่เคยเห็นชุดเลย
แล้วเรื่องชุด
ไม่เคยได้ลองชุดเลย ชุดจริงก็ไม่เคยเห็น ไม่ต้องไปเห็นด้วยตาหรอกค่ะ เห็นผ่านรูปหนูก็ไม่เคยเห็นเลย ส่วนเรื่องโรงแรม หนูไม่เคยรู้เลย
อ่า
ว่าชื่ออะไรที่ไหนยังไง ไม่เคยรู้มาก่อนเลย มารู้ในวันที่หนูบอกเขาไปแล้วว่าหนูจะไม่ไปต่อ
แล้วเขาพิมพ์มาแล้วหนูไม่ได้อ่านไหม
แล้วเขาพิมพ์มาหนูพูดตรงนี้หนูไม่อ่าน เพราะมันจบแล้วพี่ มันจบแล้ว
เพราะมัน
หนูจะไม่ฟังอะไรแล้ว
เพราะโรงแรมเนี่ยมาพูดในวันที่เก้า
แล้ววันที่โรงแรมเขาเนี่ยเขามาพูดในวันที่เก้าเรื่องโรงแรม
ซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันเข้ากอง
แล้วพรุ่งนี้เป็นวันเข้ากองอ่ะ หนูควรจะรู้ก่อนหน้านี้ไหม หนูก็เลยรู้สึกว่า คืออะไร แล้วโรงแรมชื่ออะไรอ่ะ หนูยังไม่รู้เลย
ใช้จิตใต้สำนึกดูถ้าเป็นคนอื่น
พี่อีกทีหนึ่งหนูไม่ได้เทนะคะทุกคนหนูแจ้งแล้วนะคะหนูแจ้งกับทางกองแล้ว
เรื่องนี้สำคัญที่สุด แจ้งแล้ว ขอโทษด้วยถ้ามันไปไม่ถึง
หนูต้อง
ใช่ไหม
ใช่หนูแจ้งกับทางกองแล้วนะหนูต้องขอโทษอีกครั้งนะคะถ้าเกิดมันไปไม่ถึงหนูไม่ได้บอกว่าเป็นความผิดของใครมันคือความผิดของหนูเองนี่แหละที่ทำไมหนูไม่เข้าไปในวันที่เขาเรียกมันคือความผิดของหนูเองแต่หนูแจ้งแล้วจริงๆนะคะหนูหนูหนูพูดความจริงเลย
ไม่ได้บอกเป็น ถูก แต่หนูแจ้งแล้ว เปิดให้เขาดูอีกทีว่าแจ้งแล้ว
อันนี้เรื่องฟันเราตั้งแต่แรกๆที่เราคุยกันเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆรู้แล้วรู้แล้ว
รู้
อันนี้แจ้งหรือยัง
อันนี้อันนี้เรื่องฟันของเราที่นี่ไงอันนี้ส่งให้เขาดูเลยเมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้เขาดูไงอันนี้ก็ได้สีสีแบบสี
อันนี้เป็นที่ก่อนจะถ่ายพับเพจ
อันนี้นะคะที่เราคุยกันก่อนจะถ่ายพาร์ทเพจเรื่องฟันนะว่าเราคุยกันเรื่องฟัน
แคปไว้ถ้าใครอยากรู้แคปไว้
ตั้งนานแล้วเนาะเราคุยกันมานานมากแล้วนะคะเรื่องฟันตั้งแต่แรกๆเลยนี่
อ่าพอ
แล้วหนูหาเอกสารที่หนูยืนยันกับผู้ใหญ่
ยืนยันอีกทีนึง
สักครู่นะอยู่ไหนแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้
อ่านี่ค่ะอันนี้นะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะอันนี้นะคะที่หนูยืนยันกับผู้ใหญ่แล้วเนาะนี่นะ นี่คือสิ่งที่หนูยืนยันแล้ว
หาหมดหาหมดแล้วหาหมด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีกรอบหนึ่งขอยืนยันอีกรอบหนึ่งว่า เรายืนยันกับทางซีดีแล้วใช่ขอหาก่อนนะอยู่ไหนแล้ววะพันกันปนเปมาแล้วเนี่ย
ยืนยันกับตินแล้วด้วย
อ่ะโอเคก่อนนะ ขอหายืนยันกับทางซีดีก่อนนี่ค่ะอ่ะมาออกเลย มาออกเลย แล้วก็อันนี้นะคะที่เรายืนยันกับทางซีดีของเราไปแล้วนะ
ตั้งแต่คืนวัน
ตั้งแต่คืนวันที่แปดวันเดียวกับที่เรายืนยันกับทางกองค่ะแต่ว่าเราเลือกที่จะไปปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนแล้วก็มาบอกกองและบอกพี่ตินค่ะทำทุกอย่างเป็นขั้นตอน
อ่าพอแล้วมันจบแล้วมีอะไรให้พูดอีกไหม
วันนี้หนูเคลียร์ทุกอย่างเกี่ยวเรื่องด้อมมันมันไม่มันเขาหนูไม่ได้เป็นคนลบอ่ะ <laughs> แล้วก็เรื่องฟันอย่างที่บอกค่ะไม่เป็นไปตามที่ตกลงวีเนียสำหรับหนูสำคัญที่สุดในการประกวดครั้งนี้เงินก็ไม่สำคัญเท่าวีเนียค่ะหนูพูดเลยเงินเอามาทำอะไรคะเอามาก็ต้องเก็บเข้าธนาคารวีเนีย
ต้องใช้
เอามายิ้มค่ะมันสำคัญมากหนูพูดว่ามัน
ต้องใช้ ตัว
มัน
ไม่ว่าหนูจะประกวดเวทีไหนศาลตายายหนูก็พูดครั้งศาลตายายเดี๋ยวเฟซอะไรหนู แปะวีเนียค่ะ
สรุปง่ายๆคือมันเป็นข้อตกลงแรกที่เราจะมาก่อนที่เราจะมาทำหน้าที่นี้ซึ่งขนาดข้อตกลงแรกก่อนจะก้าวเข้ากองประกวดยังไม่เป็นตามตามที่อันเนี้ยแล้วต่อไปถ้ามันเกิดปัญหาตอนที่อยู่ในกองใครจะรับผิดชอบเราอ่ะใครจะรับผิดชอบในส่วนของ
ใช่ ใช่ หนูก็ไม่ได้ ใช่
ของการดูแลการ support ของถ้าเกิดปัญหาในระหว่างใน
ใช่
แล้วเราก็
กอง มันจะแก้ไขยากกว่าไหม
รอมาจนถึงวันสุดสุดท้ายแล้ว
ใช่
เรารอจริงๆเรารอ
แล้วแล้วหนูต้องรอจนถึงวันสุดท้ายจริงๆหนูถึงวันสุดท้ายแล้วหนูต้องพูดทุกคนหนูพูดตรงนี้เลยว่าหนูไม่อยากให้ทุกคนมาคิดว่าหนูมาเพื่อประกวดเพื่อเอาความสวยงามนะพี่เวลามันเดือนสองเดือนอะหนูเอาเวลาตรงนี้ทำงานก็ได้นะหนูพูดถูกไหมหนูจะมามาหวังแต่แค่ตรงนี้มันไม่ใช่เลย
ก็คือวันที่แปดวันที่เก้าแล้ววันสิบเข้ากอง
เรื่องฟันนะครับเรื่องฟันเรื่องที่สองเนาะ เรื่องฟันเรื่องฟันน้องบอกว่า น้องอยากทำวีเนียร์ที่คุยกันเนาะเราก็จริงๆอ่ะคืออย่างที่บอกว่าน้องอยากทำฟันจริงๆเราก็ offer ให้น้องนะครับว่าอยากทำฟันอยากฉีดสะโพกอยาก อ่าอยากเติมขมับซึ่งเราหาทุกอย่างให้น้องก็จริงแต่ด้วยที่ฟันอ่ะมันติดสัญญาหลายๆอย่างซึ่งผมก็เลยหาได้ที่อันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงนะครับ ทางคลินิกฟันของคลินิกหนึ่งนะครับขอไม่ระบุชื่อแล้วกันก็คือเป็นวันที่ อย่างที่แจ้งไปเลยครับว่าเนี่ยบอกน้องไปทุกอย่างว่าไปทำฟันวันนี้วันนี้นะ บอกหมดทุกอย่างครับซึ่งวันที่น้องไปทำฟันคือวันที่ ผมน่าจะจำไม่ผิดน่าจะวันที่เจ็ดหรือแปดนะครับเจ็ดประมาณเจ็ด บ่ายสามครับซึ่งนัดบ่ายสามนะครับอันนี้นัดกับทางคลินิกจริงๆบ่ายสาม เพราะว่าบ่ายสามน้องก็ยังไม่ถึงนะครับซึ่งอันนั้นอ่ะไม่ได้มีปัญหาหรอกแล้ว เขาเข้าไปพบกับทางคุณหมอซึ่งผมเป็นซีดีที่หาสปอนเซอร์ให้เขาในการทำฟัน แต่เขาเข้าไปคุยผมไม่สามารถที่จะตัดสินใจให้เขาได้ว่าผมอ่ะ ผมอาจจะแบบทำฟันให้เขาได้ไหมซึ่งหมอต้องเป็นคนคนทำให้เขาครับแล้วพอน้องเขาเข้าไปถึงจริงๆอ่ะ น้องก็หมอคุณหมอเขาแนะนำเนี่ยครับแชททั้งหมดเลยคุณหมอเขาแนะนำหมดเลยว่า ว่าน้องอ่ะฟันน้องสวยอยู่แล้ว ฟันน้องสวยอยู่แล้ว น้องไปถึงตอนประมาณสี่โมงครึ่งนะครับแล้วน้องก็คือน้องบอกว่าน้องอยากทำวีเนียร์แล้วคุณหมอก็บอกว่าอันนี้อย่างที่แจ้งคุณตินไปนะคะว่าให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนและบอกคุณหมอไปว่าต้องการทำวีเนียร์คุณหมอจะเป็นคนบอกเองค่ะว่าทำได้หรือไม่หรือจะต้องทำอะไรแบบนี้ครับก็แจ้งน้องไปแต่ซึ่งแชทที่น้องตอบมาน้องตอบกลับมาหาผมว่า พี่ไม่ได้แจ้งเขาหรอกครับว่าหนูอยากทำซึ่งในความเป็นจริงอ่ะผมอ่ะไม่สามารถที่จะทำให้น้องได้ซึ่งหมอเป็นคนทำที่เขาเป็นสปอนเซอร์ แล้วเขาก็คุณหมอก็ได้แจ้งแค่ว่าเนี่ยครับ คุณหมอให้ทำเป็น เป็น whitening ครับ อ่ะ นัดเป็นทำ whitening แล้วก็เลเซอร์ฟันแล้วก็ขูดหินปูนและน้องก็บอกว่า คุณหมอก็เลยบอกว่าอ่าน้องไม่อยากทำค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาปรึกษาน้องกลับไปแล้วค่ะ แล้วอันนี้คลินิกก็บอกว่าน้องกลับไปเลยซึ่งแชทหลังจากนั้นก็คือ น้องก็ตอบกลับมาหาผมว่า น้องไม่ทำแล้วน้องไม่ประกวดแล้ว ที่บอกไม่ทำแต่น้องไม่ได้พูดว่าไม่ประกวดน้องบอกว่า ไม่ทำและกลับจบแค่นี้น้องก็พูดแค่นี้นะครับ เสร็จปุ๊บอันนั้นก็คือไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยหลังจากวันนั้นเสร็จปุ๊บน้องก็หายไปเราก็ไม่ได้ติดต่อน้องไปน้องก็ไม่ได้ติดต่อทางกองมาซึ่งไม่มีใครติดต่อแต่ทางอีกวันหนึ่งทางกองประกวดก็ได้ติดต่อเหมือนน้องเขาติดต่อไปทางกองประกวดซึ่งกองประกวดก็โทรมาหาผมพอเสร็จปุ๊บ ผมก็ต่างๆผมก็บอกเขาไปว่านัดมาคุยได้วันอาทิตย์ที่จะมาคุยก่อนเข้ากองแต่น้องก็ไม่มาซึ่งผมก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าน้องทำไมถึงไม่มา เรื่องโรงแรมน้องบอกว่า น้องไม่ได้แจ้งผมไม่รู้เลยว่าโรงแรมอยู่ตรงไหนนี่นะครับ น้องเป็นคนพิมพ์บอกเลยว่า โรงแรมอยู่ตรงนี้ชื่อโรงแรมนี้ ดูเลยนะครับผมไม่ได้เป็นคนพิมพ์ น้องเป็นคนที่พิมพ์มาเอง ว่าโรงแรมอยู่ตรงนี้แล้วก็ น้องเป็นคนบอกด้วยซ้ำครับว่า เห็นไหมครับว่าน้องชอบตรงนี้ห้องมันกว้างกว่า น้องเป็นคนพูดเองนะครับซึ่งผมไม่ได้ยัดเยียดอะไรให้น้องเลย ซึ่งสิ่งที่น้องน้องพูดน้องบอกว่าน้องไม่รู้เรื่องโรงแรมเลย นี่ครับ นี่คือน้องเป็นคนส่งมานะครับ โรงแรมที่น้องพิมพ์มาตั้งแต่วัน คือนานแล้วครับหลายหลายวันแล้วเพราะว่าน้องก็พิมพ์มาในในแชทกลุ่มก่อนว่าน้องอยากได้โรงแรมพอเสร็จปุ๊บน้องก็พิมพ์ส่งโรงแรมมาว่าที่ตรงนี้มันโอเคเขาก็ส่งมาให้ผม ผมก็ส่งให้ครับอันนี้ก็จองให้เลยเสร็จปุ๊บอ่านเรื่องนี้จบไปเรื่องที่สาม เรื่องที่สามเรื่อง เรื่องเงินเรื่องเงินคือเงินแต่งตั้งเนาะเราคุยกับน้องแล้วว่า วันที่เก้าน้องจะได้รับเงิน น้องไม่อยากได้เงินเป็นก้อนครับแต่เราก็ จ่ายเอ้ยน้องน้องไม่อยากได้รับเป็นเงินผ่อนเราก็เข้าใจครับว่ามันเป็นการทำงานเนาะ เนี่ย น้องเป็นคนพูดเองว่า เรื่องเงินขอหนูขอวันที่เก้านะคะเพราะปรึกษาผู้ใหญ่แล้วเขาบอกวันที่เก้าต้องได้เงินอันนี้น้องเป็นคนพูดเองครับ นี่ครับ น้องเป็นคนพิมพ์พูดเอง ใช่ครับอันนี้ น้องเป็นคนพูดเองว่าขอวันที่เก้า อันนี้เป็นเช็คที่จะจ่ายเงินนะครับดูได้เลย วันที่เก้า หนึ่งแสนบาทที่จะจ่ายน้องเขา แล้วก็วันที่ประกวดเสร็จอีก วันที่ยี่สิบครับ ยี่สิบเดือนแปดสิงหาหนึ่งแสนบาท อันนี้คือมีหลักฐานเช็คกับทางแบงค์ได้ครับ
บอกว่าถ้าเกิดปิดร้านแล้วจะเอา แชททั้งหมดลงเฟซบุ๊กไหมคะ
ได้ครับ
จะได้ตามอ่านกันได้
ได้ แต่บางอันผมที่เป็นหลักฐานการเงินผมไม่สามารถที่จะให้ดูได้ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการฟ้อง
หลังการออกมาชี้แจงของทั้งคู่ก็ยังคงมีกระแสวิจารณ์หลากหลายมุมออกไป แต่ในขณะเดียวกันทาง CD ของบึงกาฬก็โดนดราม่าเหมือนกัน หลังมีคนมาจับผิด โดยกล่าวหาว่าสลิปที่ทาง CD บึงกาฬเอามาโชว์ในไลฟ์สดเป็นสลิปปลอม โดยระบุเอาไว้ว่าทำสลิปปลอมทำไมคะสอบถาม เอาสลิปปลอมลงไลฟ์ทำไม ซึ่งจากข้อความนี้ก็ทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าข้อความที่มีการกล่าวหาเป็นเรื่องจริงหรือไม่จนล่าสุดในเพจของ MUT บึงกาฬก็มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าส่วนเรื่องสลิปค่าชุดราตรีผมชี้แจงนะครับ ตัดที่ร้านเชียงใหม่ สาม ชุด แต่เงินที่จ่ายไปคือเงินมัดจำตั้งแต่ตอนแรก ซึ่งจ่ายไว้นานแล้วครับ ตั้งแต่ซื้อลิขสิทธิ์ ตอนนี้ก็ยังจ่ายไม่ครบในส่วนที่เหลือนะครับ แต่ชุดราตรีได้จ้างไป สาม ชุด แล้วแจ้งน้องไปตั้งแต่แรกแล้วว่าชุดตัดไว้ก่อนแล้ว แค่เอามาปรับแต่งตามรูปร่างของน้องแต่ในส่วนค่าชุดคือจ่ายไปแล้วครับ แต่ในส่วนที่เหลือยังจ่ายไม่ครบ เข้าใจตรงกันนะครับ ซึ่งเราได้มัดจำไปนานมากแล้ว อันนี้ก็แจ้งน้องให้ทราบตั้งแต่วันที่เจอน้องแล้วครับ มีหลักฐาน เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ ขณะเดียวกันทางเพจของ MUT บึงกาฬก็ยังโพสต์อีกว่าทางกองประกวดขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่ให้โอกาสในครั้งนี้ และขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสและคอยสนับสนุน และทางกองประกวดต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยที่ไม่สามารถหาตัวแทนที่เข้าประกวดให้ทุกท่านได้อย่างที่หวัง แต่ทางกองประกวดขอสัญญาว่าจะทำประโยชน์ให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่กองประกวดจะทำได้ต่อสังคมให้มากที่สุด
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ